มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมูพิมพ์ผกาตอบแล้วสาเหตุอันฟอลใบเฟิร์นและนายณภัทร จากกรณีที่หลายคนต่างพากันงงหนักมากนะคะ หลังได้มีเพจดังตาดีไปเห็นว่าแม่หมูพิมพ์ผกานั้นได้อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชาย น้องนายณภัทรและรูปที่อวยพรวันเกิดออกค่ะ ในขณะที่ทางด้านนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้เคลื่อนไหวล่าสุด หลังตัวแม่หมูพิมพ์ผกาอันฟอลไอจีโดยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั้น ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มนายณภัทรด้วยแคปชั่นสุดหวานนะคะ โดยระบุข้อความว่าครูขา มีคนดึงเปียหนู แฮชแท็กขอบคุณชาวขอนแก่นนะคะ อบอุ่นฝุดๆ งานนี้นะคะ นายณภัทรได้โผล่กลางไอจีใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหลังแม่หมูพิมพ์ผกาอันฟอลไอจีแฟนสาว ซึ่งนายณภัทรนั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ทันที เป็นอีโมจิทำนิ้วมือโอเคอีกด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ แม่หมูได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว หลังมีดราม่าอันฟอลไอจีโดยได้มีช่วงหนึ่งแม่หมูเปิดใจว่า ไม่ได้อันฟอลอาจจะเกิดขึ้นที่ระบบ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนไม่มีปัญหา แม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ หมูพิมพ์ผกาตอบแล้วนะคะ สาเหตุอันฟอลใบเฟิร์น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ